แม้กระทั่งสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายใช่ไหมเป็นไงคุณบุญชูนะเหลือบอันตรายเปิดเผยใช่ไหมรู้ชัดนะ เราคิดเรารู้ว่ามันอันตรายใช่ไหมแม้กระทั่งพวกสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเนี่ยนะ เราก็รู้ว่าเป็นศัตรูที่อันตรายเนี่ยนะเป็นอันตรายที่ทุกคนยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นอันตรายจริงๆ ทีนี้แต่ถ้าอันตรายปกปิดล่ะอันตรายปกปิดแม้กระทั่งคนที่กำลังอยู่ในอันตรายนั้นก็ไม่รู้ตัว เนี่ยนะเช่นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ยนะถามว่ารู้ตัวไหมเวลาทุจริตนี้เหล่านี้เกิดขึ้นพูดเพ้อเจ้อนะคิดไหมว่าตัวเองมีโทษ ไม่ค่อยคิดว่ามีโทษเนี่ยนะเดินด้วยอำนาจโลภะโทสะโมหะบาปอกุศลทั้งหลายเกิดขึ้นเนี่ยนะความชั่วทางกายทางวาจาทางใจเนี่ยมันปกปิดนะเพราะตัวเองไม่ยอมรับว่ามันจะมีผลต่อไปว่ามันจะมีทุกข์มีโทษต่อไปใช่ไหมจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนนี่ก็ไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นไอ้กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเหล่านี้จึงถือว่าเป็นอันตรายที่ปกปิด นะก็ปกปิดจริงๆนะเราก็ไม่คิดว่าโลภะของเราที่ทำให้พูดชั่วทำชั่วคิดชั่วเนี่ยมันจะมีผลใช่ไหมก็เลยว่าปกปิด แม้นิวรณ์ทั้งหลายนะกามฉันทานิวรณ์พยาบาทถีนมิทธะอุทจักกุจาวิจิกิจฉาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันตรายที่ปกปิด เราก็ไม่คิดว่าอันตรายใช่ไหม ง่วงง่วงซึมซึมเซ่อเซ่อเบลอเบลอก็อยากจะพักผ่อนก็คิดแค่นี้ นี่นะโกรธใครก็ไม่ได้คิดว่าอันตรายนี่ครอบงำหรือไปชอบพออะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่คิดว่าเป็นอันตรายด้วยไม่คิดนี่นะเดือดร้อนเพราะบาปอกุศลเหล่านี้ก็ชื่อว่าเป็นอันตรายที่ ปกปิดเนี่ยนะหรือราคะโทสะโมหะนี่นะอกุศลมูลถือโดยสุภานิมิตปฏิฆานิมิตอุเบกขานิมิตด้วยอำนาจกิเลสทั่วไปเนี่ย ก็ไม่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอันตรายอะไร แม้กระทั่งความโกรธความผูกโกรธนะ เรานึกไม่ชอบใครเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันอันตรายใช่ไหมโดยทั่วไปก็ไม่ค่อยยอมรับว่าอันตราย แม้กระทั่งการลบหลู่คุณท่านการตีเสมอริษยาตรณีมายาโอ้อวดหัวดื้อแข็งดีดูหมิ่นถือตัวมัวเมาประมาทพวกนี้ก็ชื่อว่าเป็น ศัตรูที่ปกปิดเหมือนกันนะคนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายไม่ค่อยเห็น หรือแม้กระทั่งกิเลสทั้งปวงทุจริตทั้งปวงความกวนกวายทั้งปวงความเร่าร้อนทั้งปวงความเดือดร้อนทั้งปวงอกุศลธรรมทั้งปวงเนี่ยทั้งหมดที่กล่าวไปเรียกว่าอันตรายที่ปกปิดนะปิดแม้กระทั่งคนที่เป็นเองก็ไม่รู้ตัวว่าจะมีทุกข์มีโทษเว้นไว้แต่ผู้มีปัญญาเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายที่ถูกอันตรายเหล่านี้ที่ปกปิดเนี่ยครอบงำย่ำยีท่วมทับนะอันตรายทั้งภายในอันตรายทั้งภายนอกอันตรายที่เปิดเผยอันตรายที่ปกปิดนะชีวิตของสัตว์ที่เป็นอย่างนี้ถามว่าน่ากรุณาไหม นะอันตรายอยู่รอบด้านนะอันตรายภายนอกอันตรายภายในอันตรายภายนอกก็เล่นงานทั้งร่างกายนะอันตรายภายในก็เล่นงานทั้งจิตใจถูกบาปอกุศลเนี่ยครอบงำย่ำยีท่วมทับอยู่นั่นแหละ ทีนี้คำว่าอันตรายแปลว่าอะไรว่างั้นแปลว่ามันครอบงำมีความหมายว่าครอบงำมีความหมายว่าเป็นไปเพื่อความเสื่อม มีความหมายว่าเป็นที่อยู่แห่งอกุศลทั้งหลายอันนี้ชื่อว่าอันตราย อันตรายเนี่ยนะฮะโดยเน้นอันตรายปกปิดเนี่ยนะ อันตรายเนี่ยเพราะว่ามันครอบงำปราบปรามกดขี่ท่วมทับกำจัดย่ำยีบุคคลนั้นอย่างนี้ชื่อว่าครอบงำมันครอบงำอ่ะมันครอบงำใช่ไหมราคะเกิดขึ้นก็ครอบงำใช่ไหมต้องโทสะเกิดขึ้นก็ถูกครอบงำ โลภะโมหะมานะทิฏฐิทุจริตบาปอกุศลมันเกิดขึ้นมันครอบงำจริงๆอ่ะมันครอบงำมันจึงเป็นอันตรายเพราะถูกครอบงำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ คนที่ถูกครอบงำทางความคิดเนี่ยนะที่ถูกครอบงำในแง่ไม่ดีเนี่ยถามว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายไหม ก็กำลังตกอยู่ในอันตรายเราทั้งหลายเนี่ยถูกบาปอกุศลครอบงำย่ำยีนี่ก็เหมือนกันนะกำลังตกอยู่ในอันตรายจริงๆเป็นอันตรายที่ปกปิดเป็นอันตรายที่ไม่รู้ตัวเนี่ยนะ นี่ไหนที่หนึ่งในที่สองบอกว่าอันตรายเนี่ยเพราะมีความหมายว่าเป็นไปเพื่อความเสื่อม นะเสื่อมยังไงถ้าอันตรายมันเกิดขึ้นนะอันตรายคือทุจริตนิวรณ์อกุศลมูลอุปกิเลส บาปอกุศลทุจริตเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันทำให้เสื่อมยังไง ตอบว่าอันตรายเหล่านั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเพื่ออันตรธานแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย กุศลนี่หายหมดแล้วนะคือถ้าราคะเกิดขึ้นเนคขมะไม่เกิดเลยอ่ะพยาบาทเกิดขึ้นเมตตาหายอ่ะ เนี่ยนะถีนามิทะเกิดขึ้นกุศลหายอ่ะเนี่ยนะ อุทจักกุกุจะเกิดขึ้นก็เดือดร้อนอีกแล้ววิจิกิจฉาเกิดขึ้นก็เดือดร้อนมันกิเลสเกิดขึ้นเนี่ยกุศลหายหน้าหายตาไปหมดเลยอ่ะนะ เหมือนกับความมืดเกิดขึ้นเนี่ยความสว่างไม่รู้หายไปไหนหมดว่าจุดเทียนแล้วเทียนมันดับเนี่ยนะความมืดความสว่างหายไปไหนหมดนะก็เหลือแต่ความมืดฉะนั้นบาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันทำให้กุศลเนี่ยเสื่อมหายอันตรายหายไปหมดเลย ถามว่ามันกุศลธรรมเหล่าไหนเสื่อมหายไปล่ะ บอกอันตรายเหล่านั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเพื่ออันตรธานแห่งกุศลเหล่านี้คือความปฏิบัติชอบ นะปฏิบัติอยู่ในสัมมาปฏิบัติเนี่ยนะเรียกว่าปฏิบัติดีอ่ะปฏิบัติตรงอ่ะเหมือนกันหรือความปฏิบัติ สมควรเนี่ยนะคือเรียกว่าไม่ขัดขวางนะเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่ออริยมรรคเป็นไปเพื่อแทงตลอดเป็นไปเพื่ออริยผล เพราะฉะนั้นอันตรายเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันไม่ให้ปฏิบัติอย่างนั้นหรอก คือปกติถ้าคนที่ไม่ถูกอันตรายครอบงำเนี่ยจะปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน แต่ถ้าอันตรายเกิดขึ้นเนี่ยให้ปฏิบัติเพื่อนรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉานเนี่ยนะมันก็เลยปฏิบัติมันคนละปฏิบัติ มันทำให้เสียหายจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เว้นจากการปฏิบัติไม่เป็นข้าศึกไม่ให้ปฏิบัติเพื่อตามประโยชน์นะไม่ให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ อันตรายพวกนี้ทำให้ไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ให้ปฏิบัติสมถวิปัสสนาเพื่อสมควรแก่โลกุตระธรรม นะเพราะอันตรายเหล่านี้ไม่ยอมทำให้ศีลบริบูรณ์นะไม่ทำให้ศีลบริบูรณ์ นะไม่ทำให้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย เนี่ยนะ ทำให้ไม่รู้จักประมาณในโภชนะทำให้ไม่ปฏิบัติในชาคริยานุโยคทำให้ไม่มีสติสัมปชัญญะ ทำให้ไม่เจริญสติปัฏฐานสี่ทำให้ไม่เจริญสัมมาปัฏฐานสี่ไม่ให้เจริญอิทธิบาทสี่ไม่ให้เจริญอินทรีย์ห้าไม่ให้เจริญพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8เพราะฉะนั้นกุศลธรรมเหล่านี้เนี่ยนะอันตรายเหล่านั้นเล่นงานเสียหายยับเยินหมดเลย นะคิดดูนะบาปอกุศลมันเกิดขึ้นกุศลหายไปหมดอะ เนี่ยนะราคะเราเกิดขึ้นนะคำสอนของพระพุทธเจ้าลืมหมด โทสะเกิดขึ้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเราลืมหมดอะนะแม้กระทั่งคำสอนยังนึกไม่ได้เลยจะกล่าวไปใหญ่ถึงการปฏิบัติตามคำสอนเหล่านั้นนั้นเพราะฉะนั้นพวกนี้อันตรายมากอันตรายต่อคุณงามความดีอันตรายต่อกุศลนะเหมือนกับอะไรเหมือนกับเพลี้ยลงข้าวก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ต้นข้าวใช่ไหมแมลงทั้งหลายล่นลงต้นมะกรูดก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ต้นมะกรูดใช่ไหมเจ้าของก็เลยอดเลยต้องยอมสละ นะเพราะพวกนี้มันเป็นอันตรายต่อสิ่งเหล่านั้นนั้นนะ โรคเกิดขึ้นก็เป็นอันตรายต่อสรีระบาปอกุศลธรรมเหล่านี้ก็เหมือนกันเมื่อมันเกิดขึ้นมันเป็นอันตรายต่อกุศลทุกชนิดเลย แล้วก็อันตรายเหล่านี้สุดท้ายบอกว่าเป็นที่อยู่แห่งอกุศลธรรมทั้งหลายเวลามันเกิดขึ้นนะ มันเรียกว่ามันหาพวกอ่ะหาบาปมาสมัครสมานสามัคคีกันมาอยู่ร่วมกันนะความเลวทรามทุกชนิดมาเพาะหมดเลยนะเหมือนกับอะไรเหมือนกับสมมติว่าเชื้อบางอย่างมันเข้าในสรีระใช่ไหมโอ้โหที่เหลือแต่โรคอย่างอื่นตามมาอีกบานเนี่ยขอให้มีอันนี้ก่อนเถอะว่างั้นเพราะพวกนี้จึงเรียกว่าอันตราย ถามว่าที่ชื่อว่าอันตรายเนี่ยเป็นยังไงที่ว่าเป็นที่อยู่ของอกุศลเนี่ยนะ เพราะว่าอกุศลธรรมอันลามกเหล่านั้นย่อมเกิดขึ้นในอัตภาพนั้นย่อมเป็นธรรมะอยู่อาศัยในอัตภาพนั้นน่ะ มันอาศัยอยู่ในร่างกายนี่แหละไอ้พวกกิเลสพวกอันตรายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าพวกนี้มันเกิดขึ้นนะ ถ้ามันพูดมันก็พูดชั่วถ้ามันคิดมันก็คิดชั่วทำมันก็ทำชั่ว มันไออันตรายพวกนี้มันเกิดอยู่ในร่างกายนี่แหละเหมือนอะไรเปรียบเหมือนสัตว์ที่อาศัยรูก็ย่อมอยู่ในรูพวกที่อาศัยน้ำก็อยู่ในน้ำพวกอาศัยป่าก็อยู่ในป่าพวกอาศัยต้นไม้ก็อยู่ที่ต้นไม้ฉันใดอกุศลธรรมอันลามกเหล่านั้นอ่ะย่อมเกิดขึ้นในอัตภาพนี้เท่านั้นย่อมเป็นไปอาศัยอยู่ในอัตภาพก็แสดงว่ากิเลสตัณหาอันตรายเหล่านี้ไม่ได้เกิดที่ต้นไม้ใบหญ้าใช่ไหมมันเกิดที่ใน อัตภาพนี้แหละเกิดในจิตในใจเราเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนนะ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุอยู่ร่วมกับกิเลสอันอาศัยอยู่ในภายในผู้อยู่ร่วมกับกิเลสที่ฟุ้งซ่านย่อมอยู่ลำบากไม่ผาสุกเนี่ยนะ กิเลสที่อาศัยอยู่ภายในเนี่ยนะเรียกว่าอันเตวาสิกอ่ะซ่านออกไปภายนอกก็คือพวกกลุ่มอาจารย์เนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุผู้อยู่ร่วมกับกิเลสอันอาศัยอยู่ในภายในผู้อยู่ร่วมกับกิเลสที่ฟุ้งซ่าน ภายนอกเนี่ยย่อมลำบากอยู่ไม่ผาสุกอย่างไรดูก่อนภิกษุทั้งหลายอกุศลธรรมอันลามกมีความดำริอันซ่านไปในอารมณ์เกื้อกูลแก่สังโยชน์ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะเห็นรูปด้วยจักษุ อกุศลธรรมอันลามกเหล่านั้นก็ย่อมซ่านไปในภายในแห่งภิกษุนั้นเพราะเหตุนั้นภิกษุนี้จึงเรียกว่าอยู่ร่วมกับกิเลสอันอาศัยอยู่ในภายในนะคือกิเลสในภายในมันพาคิดไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาตัณหาก็เกิดขึ้นบาปอกุศลอย่างอื่นก็ครอบงำย่ำยียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็อกุศลธรรมอันลามกเหล่านั้นก็กลุ่มรุมภิกษุนั้นน่ะเรียกว่าอยู่ร่วมกับกิเลสที่ฟุ้งซ่านเนี่ยนะอกุศลก็ครอบงำใช่ไหมนิวรณ์ทั้งหลายก็ครอบงำย่ำยีท่วมทับนะก็อยู่อย่างนั้นแหละในทวารทั้ง6เลยนะอย่างนี้แหละเรียกว่าผู้ที่ อาศัยกิเลสอาศัยอยู่ในภายในก็อยู่ร่วมกับกิเลสที่ฟุ้งซ่านไปในภายนอกนะอันนี้ปกติของสัตว์ทั้งหลายอย่างนั้นจริงๆอ่ะนะ กิเลสภายในพาคิดไปเรื่อยฟุ้งซ่านไปเรื่อยพาหมกมุ่นคิดถึงรูปถึงเสียงคิดไปเรื่อยนะ ทีนี้ไอ้อรรถของคำว่าอันตรายพระองค์ก็ตรัสอธิบายว่าธรรมะสามประการเหล่านี้เป็นมลทินภายใน มลทินก็คือเศร้าหมองนะสิ่งที่เศร้าหมองภายในอ่ะ เป็นอมิตรภายในเป็นข้าศึกภายในเป็นเพชฌฆาตภายใน เป็นศัตรูภายในเป็นมลทินก็คือเศร้าหมองเป็นอมิตรคือศัตรูเป็นข้าศึกคือผู้จองเวรเนี่ยเป็นเพชฌฆาตเพราะผู้ฆ่าเป็นศัตรูก็คือไม่ใช่มิตรเนี่ยนะปัญจมิตรอ่ะ ศัตรูภายในสามประการที่ว่าคืออะไรคือโลภะเนี่ยเป็นมลทินในภายในเป็นอมิตรภายในเป็นข้าศึกภายในเป็นเพชฌฆาตภายในเป็นศัตรูภายใน นะตัณหาเกิดขึ้นนะศัตรูเกิดขึ้นแล้วนะ โทสะนี่เป็นมลทินภายในเป็นอมิตรภายในเป็นข้าศึกภายในเป็นเพชฌฆาตภายในเป็นศัตรูภายใน โมหะก็เป็นข้าศึกเป็นมลทินภายในข้าศึกภายในอมิตรภายในเนี่ย ราคะโทสะโมหะเนี่ยคือศัตรูเราว่างั้นเถอะเป็นมลทินเป็นอมิตรเป็นข้าศึกเป็นเพชฌฆาตเป็นศัตรูภายในนี่นะอันนี้เป็นอันตรายที่ปกติสัตว์ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ใช่ไหมไม่มีใครรู้หรอกถ้าไม่ใช่อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่คิดเลยนะว่าราคะโทสะโมหะที่มันเกิดในจิตเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตจริงๆเป็นอันตรายต่อกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยนะ พระองค์ก็เลยตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่าโลภะยังสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้เกิด โลภะยังจิตให้กำเริบโลภะเป็นภัยเกิดขึ้นในภายในพาลชนย่อมไม่รู้สึกถึงภัยนั้น คนผู้โลภย่อมไม่รู้อรรถ คนผู้โลภแล้วย่อมไม่เห็นธรรม เมื่อใดความโลภครอบงำเมื่อนั้น นรชนก็มืดตื้ออย่างเดียวเนี่ยนะ ก็คือคิดดูนะขณะที่โลภะเกิดขึ้นในทางดีนี่เรารู้อะไรบ้างอ่ะ ขณะที่โทสะเกิดขึ้นเนี่ยในทางดีรู้อะไรบ้างโมหะเกิดขึ้นก็ในยะเดียวกันเนี่ยนะมันทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้เกิดเลยนะประโยชน์ตนในภพนี้ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าประโยชน์อย่างยิ่งประโยชน์ลึกประโยชน์ กว้างขวางเป็นต้นเนี่ยมันทำให้ไม่รู้ประโยชน์หรอกเหล่านั้นหรอก มันทำให้สิ่งที่ทำแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อะนะ ความชั่วทางกายทางวาจาทางใจไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองเป็นไปเพื่อความทุกข์ร้อนอ่ะกิเลสเหล่านี้ก็เสี่ยมสอนให้ทำแต่ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แบบนั้นแหละ แล้วไอ้อกุศลเหล่านี้มันทำจิตให้กำเริบด้วยนะกำเริบจากอะไรกำเริบจากศีลกำเริบจากสมถะกำเริบจากวิปัสสนากำเริบจากกุศลทั้งหมดนะกุศลเราอื่นเสียหายหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดขึ้นในภายในเนี่ยนะมันเป็นภัยที่ร้ายแรงมากแต่คนพาลไม่รู้ว่ามันมีโทษ นะเพราะอะไรเพราะไม่มีกรรมสกตาเนี่ยนะไม่รู้กรรมไม่รู้ผลของกรรมไม่รู้บุญรู้บาปไม่รู้ผลแห่งบุญแห่งบาปพอไม่รู้ก็เลยไม่รู้ถึงพิษภัยถึงโทษภัยของราคะโทสะโมหะเหล่านี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ ราคะโทสะโมหะเนี่ยคนพาลจะไม่รู้สึกถึงว่ามันเป็นภัยว่านำมาซึ่งชาติภัยชราภัยพยาธิภัยมรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสหรือภัยจากเกิดจากการแสวงหาอาหารเป็นต้นเนี่ยนะ ภัยทั้งหลายแหละราชภัยโจรภัยอุทกภัยนะภัยที่เกิดจากไฟจากน้ำจากโจรจากพระราชาจากโลกไม่ดีเนี่ยนะหรือมาบวชเข้ามาแล้วก็มีภัยเกิดจากอะไรเรียกว่าวังน้ำวนคลื่นร้ายฉลามร้ายพวกนี้ก็เป็นภัยนะแต่ว่าราคะเหล่านั้น โทสะโมหะไม่ให้รู้ว่าเป็นภัยอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นคนที่โกรธแล้วก็จะไม่รู้อรรถไม่เห็นธรรมขณะที่โกรธแล้วคิดถึงอริยสัจไหม ไม่เอาไม่คิดถึงทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจมรรคสัจไม่เอาสักอย่างเหตุผลก็ไม่เอาไม่อยากรู้แม้กระทั่งกรรมและผลของกรรมปกปิดตัวเองหมดเลยนะ นั้นไม่รู้นะพันตกอยู่แต่ในความมืด มืดจริงๆนะมืดยิ่งกว่าคืนเดือนมืด นะคิดดูนะมันเห็นอะไรบ้างรู้ขณะที่อกุศลเหล่านี้เกิดขึ้นรู้อดีตรู้อนาคตรู้ทั้งอดีตอนาคตรู้ปฏิจจสมุปบาทมันไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ตกอยู่ด้วยความมืดมันมีแต่ความมืดอย่างเดียวเลยนะท่านถ้าจำสูตรนี้ได้นะบอกโอ้โหศัตรูกำลังเล่นงานแล้วนะเพชฌฆาตกำลังเล่นงานอมิตรภายในกำลังเล่นงานนี่กำลังตกอยู่ในความมืดเนี่ยนะถ้าอยู่ในความมืดอย่างนี้ถ้าเดินต่อไปเนี่ยนะสมมติถ้าเราอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ยนะอยู่ในความมืดแล้วเดินอ่ะ กำหนดทิศทางไม่ได้เนี่ยหวังได้ว่าจะไปไหน ตกเหว ตกเหวเนี่ยเหวคืออะไรก็เหวคือชาติ นะก็เกิดในปฏินะชาติที่ไหนบ้างอ่ะถ้าเกิดน่ะเกิดที่ไหนเกิดในนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะเพราะถ้าผู้ตกอยู่ในความมืดด้วยอำนาจราคะโทสะโมหะก็จะพาให้ก่อกรรมทำชั่วแล้วก็ตกเหวไปในนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในความมืดตลอดเลยนะ ก็มืดแบบเราๆนี่แหละบอดตาใสนี่แหละนะตามองเห็นสีแต่ไม่เห็นอริยสัจอะคิดดู เนี่ยนะไม่เห็นอริยสัจจะว่าตาดีได้ยังไงก็ตาบอดดีๆนี่แหละมันเห็นแต่ถนนน่ะ มันเห็นแต่ถนนทางเท้าอ่ะแต่ไม่เห็นว่านี้ถนนไปนรกนะไม่เห็นนี่ถนนไปเดรัจฉานก็มองไม่เห็นนี่ถนนไปเปรตไปอสุรกายก็มองไม่เห็นถนนเหล่านั้นอีกหรือว่านี้ถนนไปเทวดาก็มองไม่เห็นนี่ถนนไปพรหมโลกไปอรูปพรหมก็มองไม่เห็นนี่นะถนนคืออริยมรรคที่ประกอบไปด้วยองค์8เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อวิชชาตัณหาเนี่ยมองทำให้มองไม่เห็นหรอกมันมืดนะเพราะฉะนั้นก็รู้แต่ทางแข้งทางเท้าขณะเดียวกันนะทางแท่งทางเท้านะถ้าโทสะโลภะเกิดนะใจลอยเนี่ยขับรถยังหลงทางเลยใช่ไหม ขนาดทางในโลกยังหลงเลยนะจะกล่าวไปยายทางธรรมเล่างั้น คุณชูมีไหม หลงทิศเลยนะ นั้นพระองค์ก็แสดงว่า ดูก่อนมหาบพิตรธรรมะสามประการเมื่อเกิดขึ้นในภายในแห่งบุรุษ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์เพื่อความอยู่ไม่ผาสุกนะสรุปว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเกิดเพื่อความเดือดร้อนอ่ะ ทำสามประการเป็นไฉนโลภะโทสะโมหะนี่แหละเมื่อเกิดขึ้นในภายในแห่งบุรุษย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์เพื่อความอยู่ไม่ผาสุก ก็มีไม่ราคะเนี่ยจะเป็นไปเพื่ออริยะเพื่อพระนิพพาน โทสะโมหะไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพาน ไม่ได้เป็นไปเพื่ออริยมรรคไม่ได้เป็นไปเพื่ออริยผลแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเป็นไปเพื่อทุกข์นั่นแหละอันทุกข์ในทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกเนี่ยนะเป็นผลของราคะโทสะและโมหะทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทั้งโลกนี้ไม่เป็นประโยชน์ทั้งโลกหน้าไม่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งไม่เป็นประโยชน์ตนไม่เป็นประโยชน์ผู้อื่นไม่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่เป็นประโยชน์อะไรสักอย่างเดียวเลยนะถ้าบาปอกุศลเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเข็นมันฆ่ามันทำให้เราเดือดร้อนกระวนกระวายอ่ะถ้าราคะเกิดขึ้นเนี่ยนอนหลับไหม ไม่หลับ โทสะเกิดขึ้นก็นอนไม่หลับเนี่ยนะเครียดเลยนะก็ต้องยาช่วยนั่นแหละถ้าไม่ได้กินยาก็นอนไม่หลับเลยนะก็เลยกลายเป็นว่าติดยาไปเลยคนนี้ นั้นไอ้บาปอกุศลเหล่านี้มันทำให้เดือดร้อนนะเดือดร้อนร้อนรนกระวนกระวายอ่ะ มันก็จึงเกิดเพื่อทุกข์จริงๆเนี่ยนะแม้กระทั่งเราเวลาเราเห็นเดรัจฉานนะเดรัจฉานเนี่ยเป็นผลของอกุศลมูลเป็นปัจจัยนำเกิดนะ เป็นอุปนิสัยนำเกิดเนี่ยนะราคะนั่นแหละเป็นเหตุให้เขาเกิดเป็นเดรัจฉานโทสะนั่นแหละเป็นเหตุให้เขาเป็นเดรัจฉานโมหะนั่นแหละเป็นเหตุให้เดรัจฉานอันถ้าเห็นหมู่สัตว์เดรัจฉานเห็นมดเห็นปลวกเห็นแมลงเห็นยุงเห็นเหลือบน้อมพิจารณาเหตุไปได้เลยว่าพวกนั้นมีราคะโทสะโมหะนั่นแหละเป็นสมุฏฐานเป็นปัจจัยเป็นต้นเหตุเป็นต้นเขาถ้าเราทั้งหลายยังประกอบด้วยราคะก็จะเดินรอยตามพวกนั้นนั่นแหละนะ แล้วผมก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่าโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นในตนย่อมกำจัดบุรุษผู้มีจิตลามกเหมือนขุยไผ่กำจัดไม้ไผ่ฉะนั้นนะปลวกเนี่ยเวลามันขึ้นเสาขึ้นบ้านเนี่ยเป็นประโยชน์แก่บ้านไหม ไม่เป็นเนี่ยนะสนิมเป็นไง
จะได้ปีนี้ได้ปลูกใหม่
อ๋อเอาไหมจะไปเพาะบ้านจังไงสอน
มีอ่ะมีหลายต้นก็ต้องปลูกใหม่
มีนะ อ๋อจะต้องปลูกใหม่นะประโยชน์คือจะได้สร้างใหม่ไหม แน่ใจนะว่าประโยชน์อ่ะ
ไม่ขัดเลย
ถ้ามันไม่ทำพังก็อยู่มันอย่างนั้นอ่ะ ถ้ามันทำพังก็ได้ปลูกสวย
นั่นนะ ว่าไปนั่นนะ
บริษัทขายไม้
ก็ดีเหมือนกันเนี่ยนะจะได้มีหนี้เพิ่มสักทีนะอยู่บ้านเก่าก็ไม่มีหนี้มีสินนะพูดอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้แหละ นั่นนะ ก็ถามว่าสนิมเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นในเหล็กเนี่ยนะเป็นประโยชน์กับเหล็กไหมไม่เป็น รอยร้าวของแก้วน้ำขวดน้ำเป็นต้นเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อแก้วน้ำขวดน้ำไหมไม่เป็นนะสร้างความเสียหายหมดนะ
ประโยชน์ต่อคนขาย
มีประโยชน์ต่อเจ้าของไหม
คนขายจะได้ขายใหม่
คนขาย
ไม่ไอคนเจ้าของเลยพูดถึงเจ้าของที่เป็นเจ้าของเลยนะ
เจ้าของก็มีประโยชน์เหมือนกันไม่ต้องรักษาต่อ
เนี่ยนะ เนี่ยนะ อ้าวถ้าเป็นโรคเอดส์เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายตัวเองไหม
ไม่ต้อง
เอาไหมล่ะ เป็นมะเร็งเกิดขึ้นในภายในเป็นประโยชน์ต่อร่างกายไหม
ก็ถ้ารู้ทำก็ดีใช่ไหม
เอาเลยงั้นเก่งมากเก่งมาก
จะได้ขันห้าชุดใหม่
ถ้ารู้ทำก็ไม่เป็นไร
มีหน้าจึงเกิดบ่อยๆนะไม่แปลกใจแล้ว
ได้เกิดมาเป็นลูกศิษย์ธรรม
ไม่แปลกใจแล้วกันนี่ ว่าทำไมจึงเฝ้ากันอยู่นานเหลือเกินนะ นั่นนะเพราะพวกนี้มันเป็นเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะเหมือนสนิมเนี่ยมันเกิดในเหล็กมันก็เพื่อความชิบหายแห่งเหล็กนั่นแหละ นะพวก อะไรนะที่ทำให้ผลไม้เน่านะ
ตัวหนอน
เรียกว่า อะไรนะ ร่างกายเนี่ยมันจะไม่เน่าเลยถ้าไม่มีแบคทีเรียบางอย่างมากินใช่ไหมพวกผลไม้เนี่ยน้ำผลไม้ทั้งหลายมันจะไม่เน่าซากศพจะไม่เน่านะเพราะมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเพื่อทำลายใช่ไหม อันมันเกิดขึ้นก็เพื่อทำลายร่างกายทำลายผลไม้ทำลายอะไรให้มันเน่า ให้มันเสียหายไปฉันใดแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมาในร่างกายนะก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ร่างกายราคะโทสะโมหะเหมือนกันมันเกิดขึ้นในภายในจิตไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อจิตที่เป็นกุศลแม้แต่หน่อยเดียวเลยนะในขณะเดียวกันเนี่ยมันทำลายกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดอ่ะกุศลที่เกิดแล้วมันไม่ให้เกิดนะเพราะฉะนั้นโทสะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะพระสูตรถึงคุณมุญชูจะจำได้สัก10 สูตรนะถ้าโทสะเกิดนะจำไม่ได้หรอกสาธยายไม่ออกหรอกนะ สาธยายแล้วหลุดสาธยายแล้วหลุดนะและสูตรใหม่ที่จะท่องก็ท่องไม่ได้อีกด้วย นะโอ้มันสาพาเสียหายขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นศัตรูที่ปกปิดนะไม่ค่อยเห็นหรอกแหมมันสะใจมากนะ นั้นพระองค์ยังตรัสอธิบายว่าราคะโทสะโมหะมีอัตภาพนี้เป็นเหตุเกิดแต่อัตภาพนี้ ความไม่ยินดีในกุศลยินดีแต่ในกามเนี่ยทำให้ขนลุกนะ บาปวิตกในใจเนี่ยเกิดขึ้นในอัตภาพผูกจิตเหมือนไว้พวกเด็กผูกกาไว้ที่ข้อเท้าฉะนั้น นะเหมือนพวกเด็กเนี่ยผูกกาไว้ที่ข้อเท้านะมันพวกนี้มันผูกให้สัตว์เนี่ยวนอยู่ในวัฏฏะเนี่ยนะวนที่จะมีขันธ์อายตนะธาตุดูแลปกปักรักษาเดือดร้อนเร่าร้อนนะ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ยินดีนะเมื่อเช้าก็เห็นไอ้ตัวจักจั่นใช่ไหมที่มันลอกคราบออกมานั่นราคะนั่นแหละเป็นเหตุโทสะโมหะนั่นแหละเป็นเหตุความไม่ยินดีในกุศลยินดีแต่ในกามนั่นแหละเป็นเหตุทำไมงั้นไม่เกิดอย่างนั้นหรอกเนี่ยนะ ดีไหมอย่างนี้ ไม่เอาไม่ว่าดีอาจจะได้เป็นบรรลูกเป็นหลานเป็นนั่น ที่อย่างนี้ไม่เอา ที่อย่างนี้บอกไม่ดี ถ้าดีแล้วก็แหมจะไม่กรวดน้ำให้เลยสักหยดเดียวอ่ะ อันพวกนี้มันอันตรายจริงๆอ่ะนะเป็นอันตรายที่นะนำเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกอ่ะนะ
แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันไม่นาน
มันอยู่ในนั้นไม่นานใช่ไหม
ค่ะ มันไม่นาน
แล้วจะไปไหนต่อถ้าเป็นจักจันเนี่ย7 วันเนี่ยนะสมมติว่าเป็นจะครึ่งเดือนน่ะถามจะไปไหนต่อ
ว่าชีวิตมันไม่นาน
ใช่
ถ้าเป็นสัตว์บางอย่างนี่โอ้โหมันนานมาก
เข้าเขาแล้วเนี่ยนะเข้าเขาแล้ว
กลับมาเป็นคนไม่ได้
เนี่ยนะก็มีอยู่สูตรหนึ่งพระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นคุกไหนที่มันจะยิ่งใหญ่เท่ากับนรกกับเดรัจฉานเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็มันไม่นานอ่ะแต่มันเป็นบ่อยเอาไหมล่ะ เนี่ยนะ ไม่นานอ่ะแต่บ่อยนะจากอบายสู่อบายจากเดรัจฉานสู่เดรัจฉานจากที่มืดสู่ที่มืดเนี่ยนะก็อยู่นั้นอ่ะอยู่ไม่นานอ่ะแต่ว่าไปเรื่อยเนี่ยนะใช่อยู่ไม่นานเป็นมดก็อยู่ไม่นานเนี่ยก็ฉีดยาเป็นปลวกก็อยู่ไม่นานเนี่ยก็ฉีดยาเนี่ยนะ ก็นั่นแหละแต่ว่า พวกนี้มันเป็นอันตรายจริงๆนะสำหรับสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในวัฏฏะเนี่ยมันทุกข์มันร้อนมันเดือดร้อนมันเร่าร้อนกระวนกระวาย นะแต่ว่าไอ้เดือดร้อนเร่าร้อนเหล่านั้นก็เกิดจากศัตรูภายในที่ปกปิดเนี่ยนะ ถ้าไม่อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะไม่รู้เลย อย่างทางโลกเนี่ยวิชาเขาเนี่ยคือทำยังไงให้คนมีตัณหาที่สุด เนี่ยนะคือวัตถุประสงค์ของเขาอะนะ เนี่ยนะเรียนนิเทศศาสตร์ก็เพื่อให้อะไรก็เพื่อทำให้คนมีตัณหานั่นแหละ ทำเพื่อให้ทำยังไงจะเขียนอันนี้ให้คนชอบที่สุดเห็นแล้วติดใจสีไหนคนชอบที่สุดเขียนแบบเขียนคอลัมน์สร้างแบบออกแบบยังไงก็เพื่อสนองตัณหาทั้งนั้นนะ อันนั้นวิชาทางโลกส่งเสริมตัณหาซะส่วนใหญ่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นพวกนี้แต่ถามว่ามีใครรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอันตราย ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมคำสอนเราจะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายแต่นี่คือคุณที่ศึกษาพระธรรมคำสอนทำให้รู้บาปรู้อกุศลเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่มีอันตรายเป็นข้าศึกภายในเพชฌฆาตเป็นผู้ฆ่าเป็นอมิตรเนี่ยนะ ทีนี้เมื่อมีอันตรายอย่างนี้แล้วเนี่ยนะอะไรติดตามไป ถ้าอันตรายคือราคะโทสะโมหะเนี่ยนะ อะไรติดตามมาก็บอกทุกย่อมติดตามนรชนเหล่านั้นไป ทุกไหนก็คือทุกใน นะเขาบอกว่าทุกย่อมติดตามชราติดตามพยาธิมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสก็ติดตาม ถามว่าทุกที่ไหนบ้างถ้าสมมติว่าชาติเนี่ยถ้าว่าความเกิดเนี่ยเกิดที่ไหนก็เกิดในนรกเปรตอสุรกายและ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะก็ทำให้เกิดเนี่ยเกิดทำที่ต่างๆนะเกิดในนรกนะก็ว่าไป128ขุมเนี่ยนะบริวารอีกต่างหาก นะเกิดเป็นเดรัจฉานนะกี่พันดี นะสัตว์น้ำกับสัตว์บกไหนมากกว่ากัน สัตว์น้ำและสัตว์น้ำมีกี่พันเหรอเนี่ยปลามีกี่ประเภทมีกี่ชนิดปลาน้ำเค็มกับปลาน้ำจืดไหนจะมากกว่ากัน ว่าไปนั่นนะ นี่ถ้ามาเกิดเป็นสัตว์บกสัตว์บกอยู่ใต้ดินกับบนดินไหนมากกว่ากัน ใต้ดินมากกว่าบนดิน
ก็ปวก
นะพวกสัตว์ที่อยู่ใต้ดินมากกว่าบนดิน เนี่ยนะพวกปลวกพวกมดพวกไส้เดือนเนี่ยนะ ที่อยู่ใต้ดินมากกว่าบนดิน ทีนี้พวกบนดินเนี่ยเป็นเดรัจฉานกับเป็นมนุษย์ไหนมากกว่ากันเนี่ยนะคนโง่กับคนฉลาดไหนมากกว่ากัน โง่มากกว่ากันใช่ไหม
ไม่มีใครเขาว่าเขาโง่หรอก
อ๋อเลยอ๋อ ก็เอาพวกนั้นมาทำงาน <laughs> รับไปไว้ที่บ้านสัก3 คนไหมล่ะ
ไม่มีใครหรอกเขาว่าเขาโง่
นะนั่นแหละรับไปเป็นคนที่บ้านสัก3 คนเถอะ <laughs> ฉลาดฉลาดนั่นแหละดีดิงดิงดีนัก เนี่ยนะทีนี้ถ้าก็เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะแล้วถามว่าคนพอมีกินกับไม่พอมีกินอะไรมากกว่ากัน นั่นนะ
เอาไม่พอมีกิน
ไม่พอมีกินนะก็ถามง่ายๆคนจนกับคนรวยไหนมากกว่ากันนะ นะชาวบ้านนอกกับในเมืองไหนมากกว่ากันนี่ก็ไล่ไปนั่นนะ นะก็ คนป่วยกับคนไม่ป่วยไหนมากกว่ากันอย่างนั้น
คนไม่ป่วยมากกว่า
แน่ใจเหรอ <laughs> คือไอ้ป่วยนี่มันแบ่งเป็นใช่ไหมป่วยแบบบอกกับไม่บอกไง เขามีคนเล่านะเขาบอกว่าคนที่ร่าเริงแจ่มใสเนี่ยบางทีโรคมากกว่าคนที่เรียกว่าคนป่วยอีก เขาวิจัยอย่างนั้นนะคือพวกนี้มีความอดทนสูงไง ไอ้คนบางคนที่แสดงตัวเป็นคนไข้อยู่ตลอดเวลาก็คือเรียกร้องความสนใจ นะแต่จริงๆบางคนเขาร่าเริงมีความสุขนะแต่ตรวจแล้วคนเนี่ยจะโรคกว่า คนที่ไม่ป่วยก็มีเนี่ยนะ เขาเอาวิจัยไว้อย่างนั้นนะ มัน เวลาเกิด ก็ในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะเปรตก็โหไม่รู้กี่พันต่อกี่พันเนี่ยนะอดอยากหิวโหยเป็นพุทธันดรนั่นแหละ นะก็ทุกข์เกิดในหมู่มนุษย์เนี่ยทุกข์เกิดยังไงบ้างอ่ะทุกข์กันก็อยู่ในครรภ์แล้วนะเกิดอยู่ในครรภ์อ่ะถามว่าเกิดในครรภ์เนี่ยมันไม่ใช่ในมนุษย์อย่างเดียวใช่ไหมที่เป็นสัตว์ในครรภ์อ่ะ นะสัตว์ตั้งหลายประเภทที่เกิดในครรภ์ทีนี้ถ้ามาเกิดในครรภ์มนุษย์นะแม่เป็นเอดส์ว่าไงอ่ะ นะเกิดในครรภ์มนุษย์นะแม่เป็นเอดส์แล้วจะว่าไง แล้วทีนี้ถ้าเกิดมาในครรภ์ปั๊บเนี่ยนะ ถูกไอยาสมัยใหม่ต่อต้านหมดห้ามติดเนี่ยนะเกิดมีสิทธิ์อยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะนั่นนะ
ยาแก้แพ้แม่แพ้ท้อง กินเข้าไปลูกก็แขนกุดขากุด
แท้งแล้วนะ ออกจากแก้แพ้บางอย่างก็ทำให้ลูกแขนกุดขากุดใช่ไหมพิการได้ นี่พอเกิดในครรภ์เนี่ย อย่างเงี้ยนะ ถามว่า แม่โดยมากอะอยากให้อยู่ในครรภ์หรืออยากให้คลอดออกมา อยากให้ตายในครรภ์หรืออยากให้คลอดออกมา เนี่ยนะถามว่า ก็ที่เขาวิจัยนะเขาบอกว่าผู้หญิงไม่น้อยเลยอ่ะที่มีความคิดอยากจะทำแท้ง ในชีวิตนะในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ในหนึ่งแทบจะทุกคนเลยอ่ะแทบจะนะ ที่มีแนวความคิดว่าบางช่วงจะไม่พร้อมที่จะมีลูกใช่ไหมพอรู้ว่ามีลูกก็มีแนวความคิดว่าจะทำแท้งอยู่เหมือนกัน เนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าไม่ง่ายเลยนะที่จะคลอดออกมา อยู่ในครรภ์เนี่ยก็เอาละนั่นนะ เปอร์เซ็นต์ที่จะแท้งนะแล้วก็เด็กในครรภ์ที่ครรภ์วิบัติเนี่ยนะหนังสือหมอเอามาให้ดูครั้งก่อนเนี่ย ขนาดอยู่ในครรภ์นะเขายังผ่าท้องแม่แล้วก็ไปผ่าเด็กในครรภ์อ่ะผ่าตัดเด็กในครรภ์อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะขนาดยังไม่คลอดมานะยังถูกผ่าตัดตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะ นะ ผ่าท้องแม่ก่อนแล้วแหวกเอาเด็กมาจากมดลูกแล้วมาผ่าตัดแล้วยัดเข้าไปใหม่ เนี่ยถามว่ายัดเข้าไปใหม่เอ๊ะแล้วถามว่าตอนคลอดทำไงก็ผ่าท้องแม่อีกรอบหนึ่งมั้ง ใช่ไหม คิดดูนะอย่างนั้นก็มีนะแต่ไม่ใช่ไทยนะฝรั่ง นะพันก็ทุกอยู่ในครรภ์เป็นมูลเหมือนกันทุกตั้งอยู่ในครรภ์เป็นมูล
ไม่เหมือนท่านพระมา
นะ